ครับกับสวัสดี FC งามๆทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปันมี Channel นะครับนำหวยซองอาจารย์ดังมาฝากกันอีกแล้วนะครับพบกันเป็นประจำนะครับก็ เรามาเรียนศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับก็ นักเรียนทุกท่านคงจะรู้ดีนะครับก็เป็นช่องที่วิจารณ์หวยซองนะครับหวยสูตรทำมือข่าวสารแวดวงของ หวยนะครับก็คุยเรื่องหวยคุยกันได้นานนะครับคุยเรื่องประกันไม่มีใครคุยด้วยนะครับก็ นะครับก็มาดูเจ้าแรกนะครับผลงานของ แอดตุ้มนะครับ ของยายตุ้มนี้นะครับเลขเด็ดของยายตุ้มงวดที่แล้วหลุดไปนะครับงวดนี้ให้มาแล้วนะครับชุด2ตัวล่างนะครับเน้นที่68นะครับกัน61 81นะครับ มาพร้อมชุดบนและล่างนะครับก็จะมีชุดสรุป3ตัวนะครับก็นำมาเสนอกันนะครับในวันนี้เป็น วันอาทิตย์ สำหรับวันหยุดทุกท่านคงจะพักผ่อนนะครับก็ หลังจากทำภารกิจเสร็จก็ นอนดูคลิปนั่งดูคลิปกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับบางคนอาจจะ ออกไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วนะครับเรามาดูชุดสรุปของยายตุ้มนะครับ ชุด3ตัวนะครับก็มี987นะครับ ชุด2ตัวล่างก็จะมี64นะครับก็ นำมาเป็นแนวทางนำมาเป็นวิทยาทานให้กับ FC มาบอกบุญท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่นะครับ นำเลขที่น่าติดตามน่ามีสถิติอ้างอิงนะครับที่ ให้เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับเราก็มาตามกันต่อนะครับก็ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับก็เก็บข้อมูลเรียบเรียงไว้ให้เป็นสถิตินำมาเสนอให้ FC ทุกท่านที่ติดตาม ช่องปันปันมีเฮ Channel นะครับก็นำเรื่องราวของเกี่ยวกับศาสตร์แห่งตัวเลขแล้วก็ ผลงานของแต่ละสำนักนะครับเรามาดู อาจารย์ตรังคำชะโนดนะครับก็เป็น ชุดที่2จากคำชะโนดอีกฉบับหนึ่งนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ ยัง ไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับผลงานของ คำชะโนดทีมงานตรังคำชะโนดตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นม้ามืดอีกเจ้าหนึ่งเผลอไม่ได้นะครับ ในงวดวันที่16มิถุนายนนี้นะครับก็ให้มาแล้วนะครับเป็น3ตัวนะครับชุดเด่นเลยนะครับชุดเดียวนะครับ964นะครับ964นะครับ สำหรับแนวทางทุกท่านนะครับก็ นำแนวทางนี้ไปวิเคราะห์กับเลขดับที่ผมนำเสนอไปนะครับ จะเด่นอย่างไรหรือจะดับอย่างไรก็นำไปวิเคราะห์กันนะครับ มาพร้อมชุดล่างนะครับของอาจารย์ตังคำชะโนดนะครับขอบพระคุณข้อมูลแหล่งที่มาด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่แบ่งปันให้แอดมินมานำเสนอนำเป็นคลิปวิดีโอนำมาถ่ายทอด สู่ สายตาสำหรับ FC บรรดาคอหวยทั้งหลายนะครับ ก็8 7นะครับก็ยังตามมาหลายงวดนะครับเรามาดูแนวทางของยุคนี้เป็นสูตรหวยเขียนมือของ คนสุรินทร์นะครับที่มาแรงนะครับช่วงนี้นะครับ เชฟต้นหายไปนะครับก็มีของคนสุรินทร์ขึ้นมาแล้วนะครับที่ ให้เข้า3ตัวนะครับก็2ตัวบนนะครับ2ตัวล่างนะครับ3ตัวบนนะครับชัดเจนนะครับ ก็ ยังเข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับที่มาแรงในช่วงนี้คนสุรินทร์ทำบุญอะไรกันมานะครับก็จะเป็นเลขที่ ออกบ่อยนะครับที่สุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกลอตเตอรี่หรืออาจจะเป็นเลขที่ ดังๆหรือเจ้าแม่ทรงอะไรก็จะเป็นที่ คนสุรินทร์นะครับก็งวดนี้ให้มาแล้วงวดใหม่ไป แล้วนะครับรับทรัพย์ไปแล้วครับงวดนี้มานะครับ แถวบนสุดนะครับมี6 5 4 7 6 9 4 6 7 2 9 6นะครับ6 9 5 6 4 6 5 9นะครับชุดล่างก็มี8 4 5 4 6 5 2 9นะครับชุดน่าจะเป็นชุดกันก็จะมี77นะครับ5 9 9 5นะครับ58นะครับ เป็นแนวทางแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับ FC จดไว้นะครับกันลืมนะครับ ก็ที่นำเสนอทุกครั้งไปก็ย้ำนะครับเป็นแนวทางเป็นความ พิเคราะห์ความรอบรู้กันให้เราได้รู้ ความเคลื่อนไหวของตัวเลขนะครับที่จะนำเสนอกันทุกครั้งนะครับก็ชื่นชมชื่นชอบผลงาน อาจารย์ท่านไหนก็ แคปหน้าจอไว้ชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับคนสุรินทร์ผ่านไปแล้วนะครับมาดู ชัยชุมแพนะครับชัยชุมแพ นะครับก็เป็นคนขอนแก่นเหมือนกันนะครับชัยชุมแพนะครับ วันนี้ให้มาวิ่ง7นะครับ วิ่ง7มาแน่ นะครับก็วิ่ง7มาแน่นะครับก็ เป็นแนวทางสำหรับ หวยซองสูตรเด็ดของ ชุมแพเขานะครับก็ให้มา7นะครับ วิ่ง7บนนะครับ แล้วก็จะมีชุด3ตัวนะครับก็มี3 4 7 3 8 7 2ตัวก็จะเป็น4 7 8 7ชนกันนะครับ กับอาจารย์ตังคำชะโนดนะครับก็ ท่านที่ติดตามสำนักไหนเหมือนผมบอกนะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไปวิเคราะห์กันสรุปกันอีกทีใกล้ๆวันหวยออกนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเลขเด็ดของ ชุมแพแล้วเรามาดูสูตรหวยที่เป็น ลักษณะตัวหนังสืออีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับมานะครับ หวยชุมแพนะครับ หวยชุมแพก็เป็นลักษณะเจ้าเดียวกันกับชุดเมื่อกี้นะครับ แต่ เจ้านี้จะเป็นสูตร3ตัวนะครับอันนี้เป็นหวยสูตรเขียนมือนะครับ เลขเด่นนะครับก็ใช้อิทธิกำลังวัน1กับ9 4กับ0 8กับ6นะครับจับคู่กันได้แล้วนะครับก็มี4 1 6 1 0 6 4 1 8นะครับก็เป็น แนวทางมุมมองคนเราอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเราไปทำมีอะไรเขาว่าอะไรมีเซนส์ของตัวเองก็จับคู่กันได้นะครับนอกเหนือจากอาจารย์ท่านให้มานะครับ ก็ จะเด่นหรือเด็ดอย่างไรก็ติดตามผลงานอันนี้ก็มีสถิติให้ ที่ได้มาก็มี2ครั้งนะครับก็ยังไม่เคยลงนะครับ ของชุมแพสูตรนี้นะครับเพิ่งเห็นมาก็นำมาเสนอกันนะครับอันไหนไม่เคยลงหรือเพิ่งเจอก็จะนำมาเสนอกัน เรามาต่อกันที่เทพบรรลือเทพบรรลือนี่ก็ผลงานก็ ชัดเจนอยู่นะครับเลขดับล่างนะครับ งวดนี้นะครับ ดับล่าง3กับ7นะครับ ก็ แหวกแนวนะครับก็เป็นเลขดับ ของสูตรของ เทพบรรลือเขานะครับว่าจะอยู่ไหมนะครับงวดนี้3กับ7นะครับ ก็ยังมีเลขดับมาปนกันนะครับก็ขออภัยนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็นำเสนอตาม ผลงานที่ เสนอกันแล้วก็ทำคลิปเพื่อให้ทุกท่านมีแนวทางวิเคราะห์ศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ ก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับของเทพบรรลือนะครับเราจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นมาของเป็นไปของ ทุกชมรมทุกอาจารย์นะครับ เรามาดู ใบอีกใบนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็น3กับ7นะครับ เป็นแนวทาง ให้ทุกท่านนะครับของเทพบรรลือ เทพบรรลือนี้เป็นเลขดับนะครับเดี๋ยวผมจะหาเลขเด็ดของเทพบรรลือมาฝากกันนะครับ ก็ ดูไปพลางๆนะครับเดี๋ยวจะมี เลขของเจ้าอื่นมา ควบคู่กันนะครับในวันนี้แอดก็จะพามาดูเลข8สำนักดังที่ชนกันที่น่าติดตามนะครับ ครับมาดูผลงานที่ผ่านมานะครับของ งวดนี้ก่อนนะครับงวดนี้ให้8นะครับของ หลวงพ่อวิษณุกรรมนะครับ เลขพี่ควายนำโชคนะครับ ให้มาแล้วนะครับก็เป็นเลขวิ่ง8นะครับงวดนี้ หลวงพ่อวิษณุกรรมให้มาแล้วนะครับเป็นแนวทางเป็นวิชาให้ ทุกท่านแบ่งบุญกัน นะครับแบ่งบุญช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงนะครับ เงินทองหายากนะครับช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ ระมัดระวังการใช้จ่ายทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ชุดอีก ชุดหนึ่งของพี่ควายคนโก้นะครับก็ให้มา17นะครับก็เป็นเลข17นะครับเลข17สูตรเด็ดเขานะครับ ก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับมองหาเลขเด็ดเลขดังกันอยู่นะครับก็ เป็นวิทยาทานเหมือนกันนะครับที่ บอกบุญนะครับคนที่นำเสนอไปก็ นำมาบอกบุญแบ่งบุญกันทุกท่านนะครับเพื่อให้ทุกท่านมี จะไม่ได้เสียทรัพย์นะครับก็จะมีทรัพย์เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับก็เป็นกิจวัตรประจำวันของคนพุทธคน ทั่วไปก็มี ศาสนาในใจทุกท่านนะครับ ก็เรานับถือสิ่งใดก็นับถือสิ่งนั้นนะครับเป็นตัวตายตัวแทนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของ ทุกท่านสามัญชนคนธรรมดากันนะครับ ครับเราสรุปของ ชุดเด่นไปแล้วนะครับก็จะมีชุดที่ เรามาดูชุดที่เด็ดๆที่เขาให้งวดที่แล้วนะครับเรามาดูสถิติของ เลข หลวงพ่อวิษณุกรรมหรือพี่ควายคนโก้นะครับให้มาอย่างนี้ก็เข้าทีครับ ให้มา ตัวที่เข้าก็มี7 5 6ตรงนี้นะครับเลขวิ่งก็ ลูดไป5ก็เข้านะครับ เลขของ พี่ควายคนโก้นะครับไม่ ครับก็ ใบงวดเก่าผ่านไปนะครับงวดใหม่ก็ยังมี ทรัพย์ของ ที่ได้มาจาก พี่ควายคนโก้นะครับก็ยังมี งวดใหม่มานะครับก็จะเรามาดู ผลงานผ่านของเก่าผ่านไปนะครับก็เรามาดูผลงานใหม่เข้ามานะครับว่าจะเด็ดหรือเจ๋งยังไงครับก็มาดูกันครับมาแล้วครับนี่ไงครับก็ยังติด5นะครับ สำหรับเลขวิ่งที่ผมนำเสนอไปก็เป็น8นะครับของ หลวงพ่อวิษณุกรรมนะครับตัวกันน่าจะเป็น ตัวกันหรือรองยังไงก็ไม่รู้นะครับดูไปก่อนนะครับก็เป็น80 83 84นะครับชุดเด่นเขานะครับ ก็จะมีเน้นๆก็จะมี583นะครับ ชุดรองงวดที่แล้วเข้านะครับก็ให้มานะครับตัวแรกมี580 781 6 8 4และสลับอาจารย์หลายๆซองหวยซองผมสังเกตดูนะครับจะมี ติด6แล้วก็ติด8ติด4นะครับ เลขที่อาจารย์ช่วงนี้ให้มาน่าจะมาแรงของเป็นเลข5นะครับ หรือจะติดดับหรือจะดับถ้าดับก็ดับไม่อยู่นะครับ5ลักษณะเลข น่าจะติด5นะครับงวดนี้ ก็ อันนี้ให้มาแล้วนะครับเป็น หลวงพ่อวิษณุกรรมใบแท้1,000,000%นะครับ ที่นำเสนอกันในวันนี้คลิปนี้นะครับ ก็นำมาแบ่งบุญกันทุกท่านนะครับ หาก ชื่นชมผลงานของอาจารย์ท่านไหนก็จัดไปนะครับ นำมาเสริมเพื่อเป็นความรู้ให้เป็นวิทยาทานให้ FC นะครับที่ติดตามช่องผมอยู่รอดูผลงานที่ผ่านมานะครับ เรามาดู อินซีนะครับของอินซีนำโชคนะครับฉบับนี้นะครับที่ผมให้เข้านะครับ อินซีนะครับพูด ไม่ชัดนะครับวันๆก็พูดแต่ภาษาจีนก็ มาพูดเป็นภาษาไทยก็อาจจะตกอีสานมั่งนะครับก็ เป็นแนวทางเป็นวิทยาทานนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับก็นำเสนอเลขเด็ดไปเป็นฉบับนี้นะครับ เป็นฉบับนี้นะครับที่ออกไปนะครับก็เข้านะครับ ยังไม่มีข้อมูลฉบับนั้นมานะครับเรามาดูฉบับนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น อินซีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่คนละฉบับนะครับ ถ้าเดี๋ยวได้ข้อมูลมาจะนำมาเสนอให้ทุกท่านนะครับก็ให้เด่น5รอง7นะครับ51 52 75 79นะครับ ชุดล่างก็จะมีเลขวิ่งนะครับเลข4เลข9นะครับ42 43 92 93นะครับสลับ อินซีนำโชคนะครับ นะครับก็ ไพเสนะครับเป็นที่ว่าขอโทษนะครับที่พูดผิดไปนะครับก็ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังก็มันเป็นมุกนะครับที่ นำมาเสนอกัน นะครับเรามาดูของแอดทอนนะครับอาจารย์ธนทรแอดทอนนะครับที่ เลขเด็ดสูตรเขียนมือสูตรล่างนะครับก็ให้เด่น8นะครับ เด่น8นะครับ จับ คู่เด่นก็คือ8 5นะครับ เลขล่างของแอดทอนนะครับก็เคยให้เข้าอยู่นะครับ ดูแนวทางงวดนี้ครับว่าจะให้เข้าไหมนะครับ สำหรับแอดทอนนะครับให้มาแล้วนะครับ สำหรับ แอดทอนลักษณะเป็นสูตรหวยพวงนะครับก็ให้มา84นะครับ83 86 87 89 93 95นะครับสลับแอดทอน16 มิถุนายน นะครับให้มาแล้วนะครับสลับแอดทอน นะครับก็ เดินทางมา ค่อนข้างถึงคลิปท่อนคลิปแล้วนะครับให้ ข้อมูล FC ทุกท่านนะครับก็ ติดตามเรื่อยมาก็หากคลิปนี้ดูมีประโยชน์มีแนวทางก็อย่าลืมขอแค่1แชร์1ไลค์กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แนวทางสำหรับแอดมินนำข้อมูลดีๆมาเสนอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานเรื่อยมาแล้วทุกท่านที่ติดตามในต่างประเทศ ขอบคุณที่ต่างประเทศนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามเรื่อยมาก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับที่จะนำผลงาน อาจารย์เด็ดๆหวยซองหวยสูตรเขียนมือนำมาเสนอกัน โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทอง เช่นี้ bye bye and tomorrow ขอบคุณนะครับ bye bye ไปแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ